桜とか私の大きい時は、死んだか。
そっか。あ、ฟูกินี่ ฟูกินะคะฟูกิยักษ์ฟูกิฮอกไกโดนะคะ อันนี้คือ ต้นตอนใหญ่ของฟูกินะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ฟูกิกินก้านได้ฟูกิฮอกไกโดเนี่ยพามาตัดฟูกิโอ๊ยมาแต่ไว้จะถ่ายรูปก่อนสักหน่อย
取るよ。取ります。
はい
はい、取った。はい。
ไปผัดนะกินก้านมันนะคะใบมันก็ทิ้งนะแต่ว่าใบมันก็นะ
一個だけでいいよ。ティナフだ。
โอ้อันเดียวนะคะ
食べる。
ก้านเดียวอะ ดอกนี่สวยไหม อันนี้เป็นอุโดะ ยามาอุโดะ
うん。
นี่ค่ะ
もう一個取るか。二つでいいよ。
อันนี้เป็นอุโดะป่าที่เอามาปลูกในบ้านนะคะ ปลูกหลังบ้านอันนี้บ้าน แม่ย่านะนี่อันนี้
いいよ、二つでそんないっぱい食べないから。ね。
ก็เอาไปแค่พอกินนะคะอันนี้ เอา3อันนะกลับมาเอาอีก1อัน เอาไปคลุกใส่งาทำยำงานะคะ เอาไป นี่แอบมาหลังบ้านแม่สามี ดอกไม้งามๆนะ โอ้ เหมือนดอกซือจินะแต่ไม่ใช่นะ นี่มันใหญ่กว่า โอ้ สวยมากเลย นี่ค่ะ ป่าไผ่นะ ป่าไผ่ที่เรามาตัดไผ่ ทำอะไรต่างๆแต่ว่าพันธุ์นี้นะ พันธุ์นี้มันจะออกหลังสุดเลยค่ะมันจะออกแบบว่า หลังชาวบ้านเลย โอเคค่ะเพื่อน กลับแล้วนี้มัน อันนี้ข้างบ้าน นี่ดอกฟูจิ สวยไหม ข้างบ้าน ตรงข้างๆตรงนี้ก็มีนะฟูกินี่ เอาก้านไปกินนะ วันนี้ให้ลุงเป็นพระเอก ก็ พระเอกคลิปนะคะ ดอกทิวลิปของเราไปแล้วนะ
ちょっとコンペアだ。
นี่
そういう。
โอเคพระเอกมีวาราบิด้วยนะคะเดี๋ยวเก็บวาราบิด้วย วาราบิก็รสชาติขมนะ
うん、取るか、じゃあ。はい、わらび。
小さいだけもっと大きくなる。とそこ
はい。
ちょっと。
食べるか。
นี่ค่ะ
これか。うん。これな、酸っぱい。
อันนี้เป็นผักติ้วฝรั่งนะเดี๋ยววันหลังมาเก็บทำคลิปเนาะ
酸っぱい。
ผักติ้วฝรั่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซุยบะ ซุยอิบะ ซุยอิบะนะคะทำคลิป ใบไม้เปรี้ยว อันนี้ก็เอามาปอกนะ มาปอกแบบนี้เนาะฟูกิฟูกิ นี่ค่ะฟูกิ
これボイル。
ฟูกิ
ちょっとまあその前に、うどから。
มาปอกอันนี้ก็เป็นฟูกินะคะ มันก็จะเป็นแบบ รูๆแบบนี้นะเพื่อนข้างในเป็นรูๆเหมือนสายบัว รสชาติก็คล้ายๆสายบัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือน ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไม่ได้กรุบเท่าสายบัวมันไม่ได้นิ่มนะ มันเป็นก้านของ ใบไม้นี้เนาะ แต่ว่าเขาก็มาเขากินส่วนนี้ค่ะ แล้วก็ไปผัดนะคะ ผัด แบบแห้งๆอะนะอันนี้เนาะ ผัดใส่เต้าหู้นะคะเต้าหู้แห้งๆเต้าหู้ทอดแห้งๆ เป็นอุโดะนะคะอุโดะ
うど。
ก็มาปอกออกแล้วก็มาต้ม ถ้าไปกินแบบไทยๆก็ต้มจิ้มน้ำพริกก็ปลาทูก็อร่อยดีนะ
うど。
เอามาต้มนะคะ แล้วก็คลุกงาค่ะอันนี้คลุกงาคลุก มิโซะนะคะ คลุก อันนี้เป็นอุโดะที่ ปอกเปลือกแล้วก็ลอกเปลือกแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะลวกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมิโซะนะ นี่เป็นน้ำตาลแล้วก็จะใส่งาแต่ว่างาใส่งาบดแต่ว่าเรายังไม่บดนะคะเราทำการบดเนาะบดแบบ นี้เนาะ บดแบบญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าใช้ครกของไทย ญี่ปุ่นก็มีนะคะอุปกรณ์คล้ายๆแบบนี้แต่ว่ามันจะเตี้ยกว่านี้ค่ะเป็น ที่บดยานะคะ เอ้ยจริงๆเราก็มีแบบที่บดไม้อยู่นะ ที่ครกไม้นะคะ เหนื่อย เสร็จแล้วใส่งาเข้าไปบดไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าขี้ค้านบดนะคะ ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ญี่ปุ่นผงปลานะคะผงดาชิ ตามชอบเลยค่ะ ใส่โชยุไปหนึ่งนิดหน่อยนะคะ จืดโอเค แล้วก็ทำการผสมให้เข้ากัน นี่นะคะ ลืมเอานี่มารวม ต่อไปเป็นขั้นตอนของการชิมนะคะ
美味しい。
นี่ค่ะ ก็ เอ๊ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยเดี๋ยวนะ ออกหวานๆหน่อย รสชาติเขาก็ ไม่ขมนะ ในความคิดของเรานะ <laughs> แต่จริงๆแล้วผักป่าก็จะมีรสขมหน่อยๆนะ แต่ว่าอันนี้มันก็มีรสขมหน่อยๆ แต่สำหรับเราอ่ะ คนกินขมได้นะ มันก็ไม่ขมนะ แล้วก็ด้วยความที่แบบกรึบๆอ่ะ มันจะกรึบๆเนาะ เพราะมันเป็นต้นอ่อนของต้นไม้นะ ก็อร่อย อร่อยดี เพลินเลยอ่ะ นี่เป็นฟูกิที่เราต้มหั่นเรียบร้อยแล้ว ผัดใส่เต้าหู้แบบนี้นะคะ
じゃあこれ、お水入れた、ウォーター。
ใส่น้ำไปนิดหน่อย ใส่
うん。
ฟูกิลงไปนะคะ
こう入れる。
ใส่ เต้าหู้
うん。それじゃパッとつけて。
ผัด ก็เซมไมก็ผัดแบบนี้เหมือนกันนะคะ ผักใส่เต้าหู้ ผักเซมไมอ่ะ แต่ว่าต้องเป็นตากแห้ง อันนี้เป็นเซมไมตากแห้งที่การตากแห้งไว้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยววันไหนที่เก็บเซมไมจะทำอันนี้เนาะ ก็ผัดใส่เต้าหู้ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงญี่ปุ่น ผัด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 
はい。じゃあ。はい。
ผัด ก็ผัดจนเนี่ยค่ะเต้าหู้เขาแบบน้ำ ซึมๆเข้าไปเนาะเป็นแบบเปียกๆแบบเนี้ยคืออมน้ำเนาะแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
酸っぱい。砂糖。
น้ำตาลนะคะ
本だしかつお。
ผงปลา ผงดาชิผงปรุงรสของญี่ปุ่นนะคะ เสร็จแล้ว
あと醤油。
ใส่
はい、OK。
ซอส ถั่วเหลืองญี่ปุ่น โชยุนะคะ โชยุโชยุ แล้วแต่สำเนียงนะคะ
よくパッとして、よくミックスして。
ผัดให้เข้ากันนะคะโยกุ อิตาเมมัสนะคะ โยกุผัดลุงพูดสองภาษารวมกันนะ นี่ค่ะก็ใช้เครื่องปรุงแค่3อย่างน้ำตาลโชยุแล้วก็ ผงปรุงรสเนี่ยค่ะผัดให้แห้งๆสักหน่อย
できた。
แบบนี้ก็โอเคค่ะปิดได้เสร็จเรียบร้อยง่ายๆมากๆฟูกิผัดเต้าหู้แห้งสักเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะชิมฟูกิเลย
はい。
นี่ฟูกินะข้างในก็จะเป็น นี่ค่ะเพื่อน คิดว่ากล้องมันเป็นอะไรไม่รู้นะมัน เซตการเซตไม่เป็นนะนี่เป็นโทรศัพท์ใหม่โอเค นี่ค่ะมันเป็นมัวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ มันมีรูๆแบบนี้นะคะ อันนี้กล้องก็เป็นอะไรไม่รู้ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรหรอกคือ มันเป็น โทรศัพท์ใหม่เซ็ตยังไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่ค่ะ ก็อะไรหรอกค่ะก็มีรูๆตรงกลางแบบนี้นะคะชิมดู มีกลิ่นเหม็นๆคิ้วๆอยู่นะคะ พูดเหมือน ไม่อร่อยแต่อร่อยนะ มันมีเป็นกลิ่นเฉพาะของฟูกิ กรอบกรอบกรึบกรึบ กรอบดีอ่ะ มันจะกรอบกว่าสายบัวเนาะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเหม็น กลิ่นแบบคิ้วๆแบบผักอะนะมันไม่ได้ว่าเหม็นแบบเหมือนสัตว์อะไรเงี้ย เหม็นแบบเขียวๆแบบผักนะคะเพื่อนอร่อยดี ก้านฟูกิ กินเล่นเพลินดีนะเพื่อนกินอะไรก็อร่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวหมดก่อนลุง อ๋ออันนี้เป็นวาราบินะวาราบิที่เรา
ここに置いて。
นี่ต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ วาราบินะคะจะกินสดๆจะกินเลยแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาไปแช่แบบที่เขาทำกันก็ได้เนาะ เพื่อลดความขมอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันขมนะรสชาติขมนะ
だからプリアそのビネガーで食べる。
ขม เบอร์ไหน ขมที่สุดอะ <laughs> ของผักป่าขมเท่ากับมะระ ขมมากอะ ก็นี่ค่ะต้มเสร็จแล้วก็มานี่เลยค่ะ ใส่ถ้วยแล้วก็ผสมเครื่องปรุง
ビネガー。
น้ำส้มสายชูนะคะ
リンゴ、リンゴ酢。
น้ำส้มสายชูแอปเปิลเนี่ยค่ะ แล้วก็ แบบนี้นะคะน้ำส้มสายชูแอปเปิลนี่
だしの
ที่ทำจากแอปเปิลใส่ผงปลาฮงดาชิแล้วก็
うん。で、醤油。
โชยุ นี่นะคะ แล้วก็
これでkeep several minutes。そして後で食べる。
แล้วก็ เอาไว้สักประมาณ
これはコムだからビネガーが
หลายนาทีนะเพื่อให้ไอเนี้ยน้ำส้มเนี่ยลดความขมของเขานะคะ น้ำปุ๋ง5 นาที
あ。
10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเรามาชิมกันหลังจากนั้นเนาะน้ำ นี่เรามาชิมวาราบิกันเลย เป็นยังไงเนาะ แต่ ก่อนกินเอาวางทำไมก่อนกินน่ะมันขมไม่ใช่ก่อนกินก่อนแช่มันขมมากนะคะ นี่ ก็ยังขมอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่ได้ขมมากเท่าตอนที่ยังไม่แช่นะแต่ว่ามันก็ยังขมอยู่อ่ะ แต่ถ้ากินเล่นๆแบบนี้ไม่ไหวนะ ขมแบบสะเดาเลย
ゴムでしょ。
มาดักขม มาดักนี้ง่าย ก็ยังขมอยู่นะเพื่อนไม่ไหวเนาะ อันเนี้ยไม่ไหว โอเคค่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ นี่เป็นวิธีกินผักป่านะคะ อาจจะมีวิธีอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวจะ ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มา นำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินยังไงนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะอันนี้ก็เป็น หอมป่านะคะก็กินเหมือนเดิมแบบคนญี่ปุ่นก็จิ้มอันนี้นะคะ จิ้มมิโซะนะคะ เผ็ดค่ะ ถ้าจะไปกินแบบไทยๆก็ได้นะคะ จิ้มน้ำพริกเหมือนเดิม ปลาทู แซ่บเนาะ มิโซะรสชาติก็จะออกเค็มๆ คล้ายๆกะปินะคะ แต่ไม่เค็มมากเพราะกะปิเป็นถั่วเหลืองหมักนะคะ แซ่บแต่ไม่เค็ม